นะครับง่ายๆครับผม อยู่ชุมชนบ้านเก่าพิจิตรครับมื้อนี้ มาภารกิจจังหวัดพิจิตร6 ล้านครับ ก็สิไป อำเภอสากเหล็กครับแล้วก็อำเภอทับคอแล้วก็อำเภอชุมแสง มาหา แล้วก็เมื่อกี้ลงอำเภอสามงามเรียบร้อยแล้วครับมาครับกินข้าวเช้านำกันเด้อ ง่ายๆครับบ่ต้องหยังมากมายครับ ตับไก่ครับข้าวเหนียวห่อหนึ่งครับกับ น้ำพริกแมงดาครับน้ำพริกแมงดาก็ไม่ดองเอาไหมากครับมากินนำกันเด้อมาเบิ่งคลิปนำกันครับ ง่ายๆครับต้องหยังมากมายครับ ชีวิตคนขับรถจังซี่แหละครับ กินน้ำรถนอนน้ำรถคือเก่า มากับน้องใหม่เพิ่นมา กับหนุ่มหล่อสุพรรณบุรี ง่าย เซ็นเซอร์เรียบร้อยแล้วปิดไปแล้วคือบริษัทบ่ให้ลง บ่ให้ลงก็บ่ลงปิดไว้ ง่ายครับ โอ้ยแจ่วแมงดาด้วยครับ ง่ายครับ ง่ายสิ
ง่าย
เครื่องไง สูงดีเหมือนกันนะของอ่ะ ไปแล้ว ตอนบ่ายกินมาอีกครับ เวลา ยังเง่าไก่ ทั้งหมด2 ล้านครับอีกสี่ ชีวิตนะครับรถ10 ล้อครับ ยืมรถห้ามรถคือเรา แซ่บครับเจียว
ผมออกเลย
ออกเลยครับ
ผมก็ป่ะ
เขาออกนะให้เขาอยู่ออกเด้อ
ได้ได้
จนรถเราแล้ว แม่ค้าหรืออะไร ก็จอดตั้งนานแล้วคันนี้น่ะ
ได้ครับ
แม่ค้าบอก ซื้อของ ตั้งนาน อ๋อผู้หญิงที่ขับรถมอเตอร์ไซค์มาคันก่อนเลย
ได้ครับ
ใครทำงานราชการได้โอ้ยทำไมถอยออกไปนั่นน่ะ ผู้หญิงนะ ผู้หญิงน่ากลัว ง่าย กินไก่ย่างพิจิตรครับ ภารกิจมื้อนี้6 ล้าน ออกมาจากโรงงาน5 ทุ่มครับ ครับกับคงสิเวลาเก่าแล้วครับ5 ทุ่ม 6 ทุ่ม โรงงาน เนี่ย ง่าย ไม่มากกับแวะซื้อได้ครับอยู่ข้างเนี่ยร้านสะดวกซื้อเนี่ยอยู่ชุมชนเมืองเก่า แล้วพิจิตร ไก่ย่างแซ่บคนซื้อหลาย เรื่อง ก๋วยเตี๋ยวครับจากก๋วยเตี๋ยว เดี๋ยวเขาเจ้า ก็เสร็จในกว้างถนนนี่เนาะ กว้างเลย2 เลน 3 เลนนะ 4 เลนเนาะสองฝั่ง พื้นที่ ติดเสาไฟฟ้า ไปรับออกมาก็ต้องตัดเข้าไป ทุบใหม่หมด ทางนี้ก็ทุบมาแล้วทางนี้ก็ล้ำมาเยอะแล้ว
ครับ
ครึ่งหนึ่งอะตรงนี้ชายคาหลังขายของเนี่ย
ต้องรื้อเขาอ่ะ นี่ก็ไปหมดเลยเนี่ย
ไปหมดแล้วถึงเสาไฟเนี่ยที่เหรอที่หลวงอ่ะ หลังคาชมพูใช่เลย เรา รื้อเขาอ่ะ ทำถนนเนี่ย ร้านค้าเก่าเลย ร้านค้าพวกนี้เขามาแย่งขายไปเลยก็ปิดเงียบแล้วมัน มาของขาเก่าอ่ะ
มันปิดหรือเปล่าไม่ปิดมั้ง
ไม่ปิดแต่ก็เงียบนะเพราะว่าตรงนี้มาแย่งเลยเรื่อง ตัวเรามาส่ง มันเงียบแล้วมัน ทำอย่างอื่นนะขายอย่างอื่น ขายอาหารขายอะไรไป ก็ไม่สู้แล้ว แบบเฉย ครับขายดีร้านครับ เข้าใจเบิ่งนะครับ ร้านที่บ่าวภาสซื้อ ครับผมมาซื้อแล้วครับขายดี กับป้อมตำรวจครับ ตำบลเมืองเก่าชุมชนเมืองเก่าครับตรงนี้ขายของ ถนนใหม่ครับ
คุณไม่รู้หรือว่าประธานโจและ ฉันเห็นแล้ว คุณไม่ค่อยอยากจะรู้สัญญาฉบับนี้ไม่เซ็นก็ได้นะ
บ๊ายบายครับ พบกันใหม่ครับผม บ๊ายบายครับ แซ่บคือเก่า